ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเนาะผู้ใดมาแล้วเสด็จซื้อทักทายกันจัดคนจัดได้ด้วยจ้ะเดี๋ยววันนี้จะให้วิธีการเลือกผ้าไหมอ่ะไปเลือกเลยแล้วนะคะวันนี้ใครรู้มั่งว่าผ้าไหมแท้ผ้าไหมเทียมเขาดูกันยังไงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ยตัวนี้นะคะเป็นผ้าไหมทับอันนี้เป็นผ้าคันเด้อพี่น้องนี่ก็ผ้าไหมนะ ดูบางทีเราไม่ได้เห็น ผ้ามัดหมี่เนาะปกติเราจะเลือกที่แบบเป็นผ้ามัดหมี่ถึงจะว่าเป็นผ้าไหมใช่ไหมบางคนไม่รู้นะนี่ก็คือผ้าไหมดิพี่น้องนะเนี่ยนะแบบนี้ก็ผ้าไหมนะ แต่บางคนสิเบิงว่าคันเป็นผ้ามัดหมี่จังสิแมนผ้าไหมแม่นบ่พี่น้อง ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับประมาณนี้เนาะถ้ามันแบบมีลายมีอะไรเงี้ยเขาจะเราเขาสิเบิงออกว่าเป็นผ้าไหมประมาณนี้นะพี่น้องแต่ส่วนมากก็เหมือนเราสมัยก่อนเราไม่เคยรู้ผ้าไหมเราก็จะดูแบบนั้นเหมือนกันแม่นบ่พี่น้องเดี๋ยวแม่จะเอาผ้าไหมให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวสิพาไปเลือกผ้าไหมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาแล้วเสด็จซื้อทักทายคนจัดได้นะคะ อันนี้ก็ผ้าไหมเห็นไหมเขาจะเป็นลายแต่เป็นลายเล็กๆบางคนอาจจะคิดว่าเป็นผ้าด้าย แม่นบ่ผ้าด้ายอาจสิบ่ว่าเป็นผ้าไหมนะเพราะว่าเขาสิเบิ่งตรงผ้ามัดหมี่ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวพี่น้องนะเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าบางคนเขาจะมองแบบนี้เนาะนะนี่คือผ้าไหมใช่ไหมจะดูที่ลายแบบนี้ประมาณเนี้ยถ้าเป็นลายออกสไตล์แบบนี้ก็จะว่าเป็นผ้าไหมเนาะบางคนก็เห็นเป็นผ้า อันนี้ผ้าเส้นน้อยๆอย่างจังสีเทื่อนี้เขาตำไปตัดสุดนะคะแล้วก็จะดูว่ามันเป็นผ้าด้ายบ่แม่นผ้าไหมที่จริงมันเป็นผ้าไหมดิพี่น้องเนี่ยนะถ้าตัดชุดนะเขาจะสวยแบบนี้เนาะอันนี้คือสำหรับคนที่ชอบแบบนี้นะคะแบบเป็นผ้ามัดหมี่กับงามคือกันเดี๋ยวเรามาเลือกกันนะคะว่าเลือกแบบใดสิหูว่าเป็นผ้าไหมแท้ผ้าไหมเทียม <coughs> วันนี้มาสวยนะจ๊ะมาสวยทุกวัน <laughs> เดี๋ยวนี้เขามาสวยทุกวันแล้วเด้อสวัสดีค่ะพี่อิมยินดีต้อนรับพี่อิมนะคะวันนี้เขามาสวยทุกวันแล้วนะ มาไม่ตรงเวลาสักทีนะเพราะว่าเป็นคนสวย เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวแม่จะให้ดูนะคะเรื่องผ้าไหมผ้าไหมแท้ผ้าไหมเทียมเลือกกันยังไงนี่พี่น้องนะเวลาเราไปที่ร้านเนาะเวลาเราไปเลือกนะ ตรงนี้นะถ้าเราไปซื้อที่ร้านนะสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะพี่อิมคนสวยและรวยมากนะคะมาแล้วมาแล้วนะคะวันนี้น้องแมวก็มาสวยเป็นเรื่องปกติของน้องแมวนะคะ <laughs> เนี่ยนะพี่อิมเดี๋ยวพาไปเลือกผ้าไหมนะคะทุกคนใครที่มาแล้วสเลดชื่อทักทายกันได้นะคะเดี๋ยวแมวพาไปเลือกผ้าไหมวันนี้มา เดี๋ยวพาไปเลือกผ้าไหมวันนี้เนาะนะ เวลาเราไปซื้อที่ร้านเนาะเนี่ยมันจะมีชายให้เราเหลืออยู่อย่างนี้เนาะนี่ลิ่มเขานะพี่น้องอันนี้เขาเอ่นว่าลิ่มเนาะภาษาอีสานบ้านเฮานะเขาจะเอ่นว่าลิ่ม มางานสอง โอ้ คือโชคดีแท้พี่อิมโอ้ยเที่ยวเผื่อด้วยนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีพี่สุนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องแมวผ้าไหมสุรินทร์นะคะโอ้ไม่ได้ไลฟ์ไม่เป็นไรนะคะมาเนาะนะคะเที่ยวให้สนุกนะคะเที่ยวเผื่อด้วย อิจฉาคนได้เที่ยวจังนะอิจฉาแต่ไม่ริษยา <laughs> นะคะพี่อิมมีความสุขมากๆนะคะนี่พี่น้องขันเขาไปซื้ออยู่ร้านนะใช่ใช่ริมจังสีเขาสิบ่ยังผูกให้เฮาดอกนะเขายังไม่โพงให้เราหรอกเขาจะแบบเวลาเขาตัดออกจากกี่เนาะมันก็จะยังมีเส้นเหลือให้เราได้จับได้ดูอ่ะอันนี้คือเป็นไหมของแมวเองแมวก็เลยโพงไว้เพราะว่ากลัวมันลุ่ยนะคะเนี่ยให้เราจับตรงนี้แหละนะเส้นที่มันเหลือสักหนึ่งเส้นสองเส้นก็แล้วแต่เราเอามาสัมผัสแบบนี้ด้วยพี่น้องนี่สิพาไปเลือกว่าผ้าไหมแท้ผ้าไหมเทียมเขาเบิ่งกันจังใดนะคะให้เขาจับสมมุติมาเขาจับจากตรงนี้เส้นหนึ่งเนาะเขาดึงออกมาจักหน่อยเนี่ยไหมนี่บ่แม่นธรรมดา เห็นไหมวิธีของแมวอันนี้ไหมแมวเองนะเดี๋ยวดึงออกก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้ตัดริมตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเส้นไหมพี่น้อง เราจับมาแล้วเราใช้วิธีการรูดอันนี้คือเราเลือกในร้านนะอันนี้คือวิธีการที่เราเลือกอยู่ในร้านเขานะว่าเราจะดูยังไงให้รู้ว่าเป็นผ้าไหมแท้ผ้าไหมเทียมแม่นบ่เพราะว่าคันเขาอยู่ข้างนอกบ้านเนี่ยเหมือนเขาซื้อมาถึงบ้านแล้วนะเราซื้อมาถึงบ้านแล้วเราสามารถที่แบบมันจะดูได้ง่ายไงใช้วิธีการลนไฟการเลือกผ้าไหมที่แบบ เอาให้มันแน่นอนคือลนไฟนะแต่พูดถึงว่าถ้าเราไปซื้อที่ร้านอะเราจะไม่กล้าจะไปลนของเขาตรงนั้นใช่ไหม <laughs> ต้องใช้วิธีการสัมผัสนะคะเราต้องใช้วิธีการสัมผัสถ้าเราไปซื้อในตลาดหรืออะไรที่เขาวางขายแบบเยอะๆอ่ะ เราเฮาสิไปจุดไฟมันได้บ่ล่ะมันบ่ได้นะคะเราต้องใช้วิธีการใช้นิ้วสัมผัส ใช้นิ้วมือสัมผัสนะคะอันนี้ถ้าเป็นไหมแท้เนี่ยรูดดูดังอย่างนี้นะ ไทยไง <laughs> อันนี้ภาษากลางนะคะ <laughs> แมวเป็นคนอีสานเนาะพูดภาษากลางไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ เราใช้นิ้วลูดอย่างนี้นะคะ แล้วมันจะสะดุดมือนะมันจะสะดุดมือนี่มันสัมผัสได้เลยเด้พี่น้องลูดไปแล้วสัมผัสได้สัมผัสได้เลยว่ามันมีคลื่นนะมันเป็นแบบ มันบ่เรียบนะนะพูดง่ายๆว่ามันไม่เรียบนะคะแต่ถ้าเป็นเดี๋ยวไป ไหมแท้ก็เนาะมันมีความสะดุดมืออยู่ในตัวเลยนะเวลาเราลูดอย่างนี้หรือว่าเราใช้วิธีการมองอย่างนี้ก็ได้ มองอย่างนี้ก็เห็นแล้วนะเนี่ยนะมันจะเป็นขนนะคะมันจะเป็นขนแล้วก็มันจะเป็นแบบ มันสิเป็นขนแล้วมันเป็นคลื่นๆอ่ะเส้นเขาจะไม่เรียบเนาะเส้นเขาจะไม่เรียบนะคะ ทีนี้ถ้าเราสัมผัสแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่รู้อ่ะ ให้เราใช้ นิ้วขยี้นะนิ้วมือขยี้ขยี้นะคะพี่น้องหรือว่าคันมันอันนี้มันแล้วแต่บ้านนะบางหมู่บ้านนี่เขาจะปั่นไหมแน่นนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วสเลดชื่อทักทายคนจัดได้นะคะนะคนจัดใจดีเด้อพี่น้องมาแบ่งปันเรื่องการเลือกผ้าไหมการรักษาผ้าไหมนะคะใครที่ชอบผ้าไหมใครที่รักผ้าไหมหรือว่าจะไปแบ่งปันเพื่อนต่อก็ได้นะคะเนี่ยให้เราใช้วิธีเอานิ้วฉีกดูอย่างนี้นะคะตรงปลายมันอะ นะอันนี้คือ ถ้าเป็นไหมแน่นเนาะถ้าบางบ้านเขาปั่นไหมแน่นเราแบบขยี้มันก็ไม่ออกนะให้เราใช้เล็บนะคะใช้เล็บฉีกตรงปลายมันอะเนี่ยเห็นบ่มันสิเป็นขนขนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือไหมแท้นะเขาจะมีขน เห็นไหมเขาจะเป็นขนขนนะเนี่ยเห็นบ่พี่น้องมันสิแตกออกเป็นขนนี่ไหมบ้านเราเองนะไหมแมวเองอะเห็นบ่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมมันสิออกเป็นขนแต่ถ้าเป็นไหมเทียมมันบ่ออกเด้พี่น้องมันสิแน่นมันสิเกาะกันอยู่เลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเลยนะคะใครที่มาแล้วสเลดชื่อทักทายคนจัดได้นะคะพามาเลือกผ้าไหมนะคะใครที่เป็นคนรักผ้าไหมหรือชอบผ้าไหมเราเอาไว้ไปแบ่งปันพี่น้องเพื่อนพ้องเราก็ได้นะคะว่าเวลาเราไปซื้อผ้าไหมเราจะดูยังไงให้มันได้เป็นผ้าไหมแท้แม่นบ่เพราะว่าผ้าไหมต้นทุนเขาสูงเฮาเวลาเขาไปเลือกเขาก็อยากได้ผ้าไหมแท้เนาะเพราะว่าคำว่าผ้าไหมบางคนก็คือผ้าไหมอ่ะ มัน มีลวดลายสวยอยู่แล้วเนาะเขาบอกว่าผ้าไหมเขาก็อยากได้เลยเนาะแต่มันมีทั้งไหมแท้แล้วก็ไหมเทียมนะจ๊ะ มันมีไหมแท้ไหมเทียมไหมจุนอีกนะไหมจุนกับไหมแท้คือกันนะแต่มันจะเป็นไหมพันธุ์ผสมนะหลายคนอาจจะบ่เคยหูนะคะ เดี๋ยวแม่สิให้เบิ่ง เห็นไหมนี่เขาจะออกเป็นขนเลยอันนี้ใช้วิธีใช้นิ้วฉีกดูนะคะเห็นไหม เห็นไหมเขาจะเป็นขนนะคะอันนี้คือไหมแท้เด้อพี่น้องเด้อนี่วิธีการเลือกไหมแท้สวัสดีค่ะคุณบอมยินดีต้อนรับคุณบอมเข้าสู่ห้องแมวผ้าไหมสุรินทร์ด้วยจ้าโอ้มื้อนี้รู้สึกว่า <laughs> มาสวยคุณบอมมาสวยทุกวัน มื้อนี้มาสวยนะมาแบ่งปันเรื่องผ้าไหมเลยนะคะปกติก็มา9 โมงเนาะมื้อนี้มันก็สวยคือเก่าน่ะนะเฮาได้เปรียบหมู่เนาะเฮาคนอีสานนะคะคนอีสานบอกว่ามาสวย <laughs> มาสวยนี่ก็คือมาสายนะจ๊ะแต่ก็มานะคะมาทุกวันขอบคุณ ชอบชอบครับเยี่ยมเลยครับว่าสันโอเคเนาะ <laughs> โอเคเห็นบ่บ่แม่นแต่อีสานได้ฮอดฝรั่งพุ่นเด้อนะโอเคนะคุณบอมเดี๋ยวกินน้ำก่อนเด้อพี่น้อง เสพแห้งหลายดังกึกรถ <laughs> กินน้ำแล้วเสพแห้งหลายดังกึกรถ พาไปเลือกผ้าไหมต่อเด้อพี่น้องเด้ออันนี้วิธีการผู้ใดสงสัยถามได้เด้อจ้ะนะถามได้นะเกี่ยวกับไหมอะ ถ้าเราไปเลือกผ้าไหมแท้ผ้าไหมเทียมจะไปเลือกยังไงเนาะแม่นบ่เวลาเราไปซื้อในร้านแม่นบ่เราก็บ่สามารถแต่ถ้าใช้วิธีการจุดนี่มันจะไวมากมันจะไวกับการรู้ว่าเป็นไหมแท้หรือไหมเทียมนะคะคันเฮาจุดจังซี่นะพี่น้องจุดเบิ่งน่ะมันสิหูไว กว่าเฮาสิไปใส่มือสัมผัสแม่นบ่เพราะว่าหลายคนอาจสิสัมผัสแล้วก็บ่รู้ว่ามันเป็นจังได บางทีมันสัมผัสไม่ได้ไงเพราะว่าเราไม่เคยสัมผัสผ้าไหมแม่นบ่เพราะว่าเฮาฮู้แต่ว่าเป็นไหมเฮาก็ว่าไหมแล้วแต่ว่าเฮาสิเลือกแบบใดให้ได้ไหมแท้หรือไหมเทียมจังซี่นะพี่น้องนะ แต่คันไหมแท้น่ะมันสิมีความสะดุดมือนะใช้นิ้วลูดอย่างเงี้ย เนี่ยแค่ลูดอย่างนี้ก็รู้เลยนะอันนี้คือเรานะแต่เพื่อนๆอาจจะเดี๋ยวลองดูนะใครที่ไปซื้อผ้าไหมนะคะใครที่ไปซื้อผ้าไหมเราลองดูนะคะว่าเฮาลูดเบิงแล้วมันสิมีความรู้สึกคือแมวบอกบออย่างสีนะ ลองเบิงนะคันผู้ใดมักผ้าไหมหรือว่าไปเห็นผ้าไหมแล้วถูกใจอยากได้สักผืนอย่างเงี้ยเนาะให้ใช้วิธีการเลือกเหมือนแมวบอกนะคะ อันนี้เราจะได้รู้ว่าไหมแท้หรือไหมเทียมที่นี่คันเฮาลูดเบิงแล้วเฮาบ่ฮู้ให้ใส่วิธีการสีเบิงปลายมันเด้อพี่น้องเด้อ บางทีเนาะเราใช้มือขยี้นิ้วขยี้แบบนี้มันอาจสิบ่ออกเพราะว่าบางบ้านเขาปั่นไหมแน่นนะบางบ้านเขาปั่นไหมแน่นแต่บางบ้านก็ปั่นไหมไม่แน่นเท่าไหร่มันก็ออกมันก็จะเป็นขนแต่ถ้าเราลองแล้วมันไม่ออกอ่ะให้เราใช้นิ้วฉีกตรงปลายด้วยนะอันนี้ถ้าเป็นไหมแท้มันก็จะออกเป็นขนเลยเห็นบ่มันสิแตกออกเป็นขนอย่างสี่แหละพี่น้องนะอันนี้ไหมแท้นะแต่ถ้าเป็นไหมเทียมเขาบ่ออกแน่นอนเขาก็ยั่งเป็นอย่างสั่นเขาอาจจะมีขนอยู่ข้างๆนิดนึงนะ มีขนอยู่ข้างๆนิดนึงแต่ว่าเขาจะไม่ออกเป็นแบบเนี้ยเขาก็จะยังเป็น เห็นบ่พี่น้อง เห็นเนาะโอเคนะเห็นเนาะเห็นไหมเห็นไหมนะเขาสีบ่ออกเป็นขนอย่างสี่แต่เขาสีออกอยู่ริมๆนิดนึงอยู่แบบข้างๆเส้นละ ข้างๆเส้นเขานิดนึงนะคะแต่เขาก็จะยังพันกันอยู่อย่างนั้นแหละอันหนึ่งไหมเทียมอันนี้ไหมแท้วิธีการเลือกไหมแท้นะคะแล้วทีนี้แมวสิบอกว่าขันเขามาเลือกน้ำบานแบบว่าเขาเอามาหดบานแล้วเนาะ เห็นไหมมันก็เอามาแล้วมันก็อยากรู้เหมือนเดิมนั่นแหละเนาะว่ามาถึงแล้วมันเป็นไหมแท้หรือไหมเทียมเป็นบอกพี่น้องเขาเอามาหอดบานปุ๊บ เขาใส่วิธีจุดเบิ่งเลยพี่น้องหรือว่าคันเขาอยู่ในลานถ้าลานคนบ่หลายอย่างเสียเขาก็ดึงมาจากเส้นซ้ำเนี่ยก็ย่างออกไปข้างนอกจุดเบิ่งก็ได้นะแต่คันเขาอยู่ในลานเขาก็คือใครจะไปกล้าจุดของเขาเนาะแม่นบอกพี่น้อง ไผสิกล้าไปจุดของเขาเฮาก็ได้แต่สัมผัสเบิ่งแต่ว่าคันมันเฮ็ดได้จังซั่นเฮาก็ถือออกมาข้างนอกหยิบสักเส้นนึงขนาดเนี้ยเนาะแล้วก็มาใช้วิธีการลนไฟดูมันจะรู้ไวมากนะถ้าเป็นไหมแท้ปุ๊บจุดไปมันสิบ่ได้ไหมเลยได้พี่น้องมันก็ค่อยๆไหมเนี่ยแหละนะเขาก็จะเป็นเปลวของเขามันจะมีกลิ่นนะกลิ่นเหมือนขนนกขนไก่โดนไฟไหม้หรือผมเรานี่แหละนะจะกินแบบนี้เลยกลิ่นธรรมชาติ ที่แบบว่าเวลาเขาจุดแล้วมันสิได้กลิ่นแบบนั้นแล้วใช้วิธีใช้นิ้วบีบด้วยนะบีบปุ๊บมันแตก ทำบีบเราเขาใส่มือขยี้นะมันจะเป็นขี้เถ้าคันไหมเส้นน้อยไหมละเอียดเดี๋ยวจะเป็นขี้เถ้านะคะพี่น้องแต่ถ้าเป็นไหม ไหมเส้นใหญ่ จุดแล้วเขาจะยังเป็นก้อนอยู่นะแล้วแต่เราต้องใช้นิ้วบีบดูนะนิ้วบีบปุ๊บมันก็จะแตกแต่เขาจะเป็นก้อนสีดำๆก้อนเล็กๆนะแต่เขาแตกนะแต่เนี่ยอันนี้คือไหมแท้เด้อพี่น้องวิธีการเลือกไหมแท้แต่คันเป็นพลาสติกเป็นไหมเทียมอันนี้เป็นไหมเทียมนะเวลาเราจุดปุ๊บเนี่ยถ้าเราใช้วิธีการจุดนะมันจะรู้ไวไงนะคะเวลาเราจุดปุ๊บเราบีบไปมันจะติดมือมันจะเป็นเหมือนพลาสติกทั่วไปนั่นแหละนะอันนี้คือไหมเทียมนะจ๊ะ โอเคไหมทุกคนเข้าใจบ่คันผู้ใดบ่เข้าใจถามได้ด้วยค่ะถามได้เกี่ยวกับไหมนี่ถามได้นะคะ โอเคนะ ไปต่อนะคะอันนี้คือเลือกแล้วนะ วิธีการเลือกแล้วนะคะแต่ทีนี้เวลาเราได้มาเนาะเราจะเอาไปดูแลยังไงรักษายังไงซักยังไงสีบ่ให้สีตกแม่นบ่พี่น้องอันนี้เป็นไหมคันเป็น